สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป .6/2 ทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับครูทิพย์นะคะ วันนี้นะคะนักเรียนวิชาที่จะมาบูรณาการกับวิทยาศาสตร์เนาะก็จะเป็นวิชาสุขศึกษานะคะของคุณครูนพดลนะคะอ่ะโอเค เมื่อชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ชั่วโมงที่แล้วที่เราเรียนไปเนาะเราเรียนเกี่ยวกับในเรื่องของวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย แล้วก็สัญลักษณ์ทางไฟฟ้านะคะซึ่งนักเรียนเนี่ยคงจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยเนาะนักเรียนเพราะว่าสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์มันเป็นภาษาสากลนะคะของวิชาไฟฟ้านะคะก็คือว่าถ้าคนที่ได้เรียนเนาะหรือว่าได้รับความรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าเนี่ยพอเห็นสัญลักษณ์ปุ๊บนะคะเขาก็จะรู้ทันทีเขาก็จะทราบทันทีว่าสัญลักษณ์นี้นะคะหมายถึงอะไรนะคะวันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนกันในหัวข้อตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้านะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปศึกษารายละเอียดกันเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึงนะคะ
ครูทิพย์ครับ
ครับ
ครูทิพย์ครับ ผม
ครับ
ที่จริงอันนั้นน่ะ ก็เป็นแบบผมมาลอกครูทิพย์อันนั้นแล้วมันก็ไม่ถูกอะครับผมก็เขียนใหม่แล้วมันก็ถูกอะครับ
ค่ะ
ผมมาลอกครูทิพย์อันนั้นนะครับ
ค่ะ อ่ะโอเคนะคะนักเรียนเนาะอ่ะเรามาเริ่มกันนะคะนักเรียน
ก็ไม่รู้ว่า
วัสดุแต่ละอย่างนะคะนักเรียนเนาะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งนะคะวัสดุบางชนิดเนี่ยมีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้านะคะนักเรียนเมื่อเรามาต่อในวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายของเราจำได้ไหมว่าวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายของเราประกอบไปด้วย1นะคะแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะซึ่งได้แก่ถ่านไฟฉายเซลล์ไฟฟ้าแบตเตอรี่นะคะแล้วก็อุปกรณ์ที่2นะคะก็จะมีสายไฟซึ่งเป็นตัวเชื่อมตัวนำไฟฟ้านั่นเองนะแล้วก็ส่วนประกอบที่3ที่ต้องมีเนาะคือเครื่องใช้ไฟฟ้าในที่นี้เห็นไหมคะอย่างง่ายๆที่สุดเลยนะคะก็คือเป็นหลอดไฟเนาะเมื่อเรานำเอาวัสดุที่เรามีความสงสัยว่าเอ๊ะวัสดุเนี้ยมันจะสามารถนำไฟฟ้าได้ไหมนะคะเราเอามาเชื่อมในวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายของเรานะคะปรากฏว่าถ้ามันทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราสามารถทำงานได้นั่นแปลว่าวัสดุนั้นมีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้านั่นเองค่ะ นะคะเรามาดูนะคะนักเรียนเนาะวันนี้เนี่ยหัวข้อจะมีอยู่2อย่างคือตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าอย่างที่คุณครูบอกเมื่อกี้นะคะว่าตัวนำไฟฟ้าเนี่ยเมื่อเราเอาไปต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายของเรานะคะถ้าเป็นตัวนำไฟฟ้าจะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานได้ปกติแต่ถ้าเป็นฉนวนไฟฟ้านะคะถอชิงนะคะฉนวนไฟฟ้าเนาะเมื่อเรานำเอาไปต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้านะคะ จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะนักเรียนเนาะอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราจะไม่ทำงานนะคะนักเรียนเราไปดูนะคะว่าตัวนำไฟฟ้าเนี่ยนะได้แก่วัสดุประเภทอะไรบ้างนะคะตัวนำไฟฟ้าเนี่ยเป็นวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ดีมากเลยนะคะส่วนใหญ่จะเป็นวัสดุประเภทโลหะนะคะประเภทโลหะโลหะทุกชนิดเลยนะคะจะสามารถเป็นตัวนำไฟฟ้าได้ดีอย่างเช่นโลหะเงินโลหะทองโลหะทองแดงเหล็กอลูมิเนียมนะคะต่างๆเหล่านี้ที่เป็นโลหะนะคะจะเป็นตัวนำไฟฟ้าที่ดีมากนะคะโดยนะคะนักเรียนอย่างที่คุณครูเคยบอกไปว่าโลหะเงินเนี่ยจะมีสมบัติในการนำไฟฟ้าได้ดีที่สุดแต่ นะคะที่เราไม่เอาโลหะเงินเนี่ยมาทำเป็นสายไฟเพราะว่ามันมีราคาแพงนะคะนักเรียนเราจึงใช้โลหะทองแดงเห็นไหมคะเนาะซึ่ง นะคะชนะเลิศอันดับที่2ก็คือมีการนำไฟฟ้านะคะมีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้าได้ดีรองลงมาจากเงินแล้วเขาก็มีราคาที่ไม่สูงมากนะคะนักเรียนเนาะ เราก็จึงใช้ตัวนี้แทนนะคะในปัจจุบันแล้วก็นิยมกันนะคะส่วนอันดับที่3ที่นำไฟฟ้าได้ดีนั่นคือทองนะนักเรียน ปุ๊กลองคิดดูนะว่าถ้าแบบเอาทองมาทำเป็นสายไฟ บ้านคนนั้นต้องรวยมากใช่ไหมลูกเอาทองมาทำเป็นสายไฟนะคะดังนั้นเนี่ยทองยิ่งมีราคาสูงกว่าเงินอีกนะคะนักเรียนเนาะมีราคาแพงกว่าเงินอีกดังนั้นเนี่ยเราก็อันนี้ก็คือเราจะไม่นิยมนำมาทำเลยหรือว่าไม่นำมาทำเลยด้วยซ้ำนะคะสิ่งที่เรานำมาทำเป็นสายไฟนั่นก็คือทองแดงนะคะ
ครับ ยกเว้นแต่พวกคนรวยครับ
ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาดูฉนวนไฟฟ้าเมื่อกี้เป็นตัวนำไฟฟ้านะคะต่อไปนี้จะเป็นฉนวนไฟฟ้าซึ่งเป็นวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านหรือเป็นวัสดุที่กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ไม่ดีหรือผ่านไม่ได้นะคะนักเรียนเนาะอย่างเช่นนะคะนักเรียนเป็นพวกของยางพลาสติกแก้วนะคะผ้าไม้นะคะต่างๆเหล่านี้ที่ไม่ใช่โลหะนะคะที่ไม่ใช่โลหะจะไม่มีสมบัติในการนำไฟฟ้าเราจึงเรียกเขาว่าฉนวนไฟฟ้านั่นเองนะคะ ต่อไปเราลองมาดูวัสดุที่อยู่รอบตัวเราบ้างนะคะว่าอะไรที่เป็นตัวนำไฟฟ้าและอะไรเป็นฉนวนไฟฟ้าบ้างอย่างเช่นดินสอนะคะนักเรียนไส้ดินสอไม้ของเราเนี่ยทำมาจากแท่งแกไฟต์นะคะนักเรียนแท่งแกไฟต์เนี่ยเป็นธาตุคาร์บอนรูปแบบหนึ่งนะคะมีความเป็นอโลหะแต่สามารถนำไฟฟ้าได้แต่การนำไฟฟ้าของแกไฟต์เนี่ยนักเรียนไม่ได้ว่า
แล้วมันทำจากเหล็กไหมครับ
แบบ ทำให้ ว่าพัดลมหมุนได้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะนักเรียนมันแค่ทำให้
ครับ
หลอดไฟขนาดเล็กครับ อะไรลูก
แล้วมันทำจากเหล็กไหมครับ
มันไม่ใช่เหล็กค่ะลูกมันเป็นธาตุชนิดหนึ่งซึ่งมันเป็นอะโลหะนะคะมันไม่ใช่เป็นโลหะโดยตรงมันเป็นอะโลหะนะคะอะโลหะก็คือไม่เป็นโลหะนะคะนักเรียนเนาะแต่เป็นอะโลหะชนิดพิเศษที่สามารถนำไฟฟ้าได้อย่างที่คุณครูบอกว่ามันไม่ได้ทำให้พัดลมหมุนได้แต่มันทำให้หลอดไฟขนาดเล็กๆอะค่ะหลอดไฟดวงเล็กๆสว่างได้นะคะนักเรียนสว่างได้ดังนั้นเนี่ยนะคะนักเรียนเราจึงไม่นิยมจับไส้แกไฟหรือไส้ดินสอโดยตรงนะคะนักเรียนเพราะในวันที่นะคะอากาศแห้งอะไรแบบนี้อาจจะเกิดไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นกับเราได้ดังนั้นเขาจึงสร้างฉนวนไฟฟ้าขึ้นมาป้องกันนะคะนักเรียนการนำไฟฟ้าของแกไฟเห็นไหมคะนักเรียนเนาะดังนั้นเขาจึงเอาไม้ค่ะนักเรียนค่ะไม้มาทำเป็นเห็นไหมคะฉนวนไฟฟ้าห่อหุ้มแท่งแกไฟไว้นะให้เราจับนะคะเพื่อไม่ให้เกิดการถ่ายโอนประจุนะคะจากแท่งแกไฟมาสู่ร่างกายของเรานั่นเองนะคะต่อไปลูกต่อไปอันนี้นะคะนักเรียนเย็นนี้เราจะทำชาบูกินใช่ไหมคะนักเรียนเพราะว่าบรรยากาศนะคะช่างน่ากินหมูกระทะชาบูเหลือเกินนะคะนักเรียนต่อไปนะคะนักเรียนค่ะเป็นหม้ออลูมิเนียมที่หลายๆบ้านมีนะคะนักเรียนเนาะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอุปกรณ์เครื่องครัวที่ต้องได้รับความร้อนมักจะมีนะคะนักเรียนมักจะมีตัวนำไฟฟ้าประกอบด้วยอย่างเช่นหม้อนะคะนักเรียนหม้อเนาะนักเรียนหม้อแกงที่คุณแม่เอาไว้ทำอาหารอะไรแบบนี้นะคะเนาะก็จะต้องมีส่วนประกอบของโลหะ
ไม่เป็นโลหะ
เพราะว่านอกจากการนำไฟฟ้าของโลหะแล้วเนี่ยโลหะยังสามารถเป็นวัสดุที่นำความร้อนได้ดีอีกด้วยนะคะนักเรียนเขาจึงนำมาทำเป็นอุปกรณ์เครื่องครัวนะคะส่วนที่จับนะคะเห็นไหมคะมีที่จับด้วยที่จับต้องทำมาจากฉนวนไฟฟ้าเพื่อป้องกันนะคะไฟฟ้าเนี่ยถ่ายโอนประจุเข้ามาหาร่างกายของเรานะคะถ้าเกิดว่านักเรียนไปซื้ออุปกรณ์เครื่องครัวที่แบบ นะคะไม่ได้คุณภาพไม่ได้มาตรฐานนะคะนักเรียนตัวของฉนวนไฟฟ้าเนี่ยนะคะนักเรียนมันก็จะแบบว่าเป็นพลาสติกที่ไม่ค่อยมีคุณภาพเนาะนักเรียนเวลามันเจอความร้อนมันก็จะละลายง่ายนะคะนักเรียนมันก็จะละลายง่ายเวลานักเรียนถือหม้อแล้วร้อนขึ้นมานักเรียนก็ถือขึ้นมาแต่หูนะคะนักเรียนส่วนตัวหม้อตกลงไปแบบนี้นะคะนักเรียนเพราะว่า วัสดุที่นำมาใช้เนี่ยนะคะคุณภาพไม่ค่อยดีเนาะ ต่อไปนะคะนักเรียนสายไฟนะคะสายไฟอันเนี้ยนะคะเยอะเลยเนาะนักเรียนเนาะไม่ว่าจะเป็น หูฟังใช่ไหมคะเรียนหูฟังสายชาร์จแบตหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆมักจะมีสายไฟเป็นตัวประกอบด้วยนะคะซึ่งภายในของเขานะคะจะเป็นโลหะทองแดงนะคะเป็นโลหะทองแดงซึ่งเป็นตัวนำไฟฟ้าเนาะส่วนข้างนอกค่ะจะห่อหุ้มไว้ด้วยพลาสติกนะคะซึ่งเป็นฉนวนกันไฟฟ้านั่นเองนะคะเป็นฉนวนกันไฟฟ้าเนาะต่อไปนะคะนักเรียนปลั๊กนะคะอันเนี้ย ถ้าเป็นพวกของสายชาร์จแบตโทรศัพท์อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะใครที่ ทำหายเนาะทำสายชาร์จแบตที่ได้รับจากอุปกรณ์พร้อมกับตัวเครื่องมาเนี่ยและนักเรียนทำหายนักเรียนก็ไปซื้อใหม่ที่ร้านขายสินค้าราคาถูกอะไรแบบนี้นะคะนักเรียนซึ่งมันเป็นวัสดุเกรดต่ำนะคะนักเรียนเวลาที่นักเรียนเอามาใช้เนี่ยนักเรียนต้องสังเกตด้วยนะว่าเวลาเราชาร์จแบตอยู่เนี่ยนะคะสายไฟมันร้อนไหมบางครั้งเนี่ยสายไฟร้อนจนทำให้ฉนวนไฟฟ้าหรือพลาสติกตรงเนี้ยละลายออกมาเลยหรือบางครั้งเนี่ยนักเรียนมีการใช้งานนักเรียนไม่ทนุถนอม แบบว่ามัดรวบรวบยัดใส่กระเป๋ามันทำให้สายไฟเนี่ยนะคะนักเรียนส่วนของพลาสติกเนี่ยมันแตกมันหักออกมาได้ทำให้ส่วนของตัวนำไฟฟ้าที่อยู่ข้างในอะค่ะโผล่ออกมาอันนี้อันตรายนะคะเป็นสัญญาณเตือนว่าอันตรายนะคะนักเรียนก็ไม่ควรใช้หรือถ้าเราจะใช้เราต้องซ่อมแซมก่อนโดยการอาจจะไปซื้อพลาสติกพันสายไฟมานะคะนักเรียนเนาะหรือเดี๋ยวนี้มันจะมี ไอตัวที่เขาขายอะค่ะเป็นพลาสติกนะคะน่ารักน่ารักนะคะไว้หุ้มอีกชั้นหนึ่งนะคะนักเรียนนี้ก็เป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้กับการใช้งานนะคะของนักเรียนได้นะคะโอเคนะคะวันนี้นะคะนักเรียนได้ความรู้ไปแล้วนะคะในเรื่องของตัวนำไฟฟ้าและก็ฉนวนไฟฟ้านะคะสำหรับงานวันนี้นะคะเป็นใบงานออนไลน์เรื่องตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าหลังจากที่เราออกห้องนะคะคุณครูจะส่งลิงก์ใบงานออนไลน์เข้าไปนักเรียนคลิกนะนักเรียนจะเจอหน้านี้เนาะนักเรียนจะเจอหน้านี้ให้นักเรียนจำแนกวัตถุนะคะนักเรียนหรือวัสดุนะคะต่างๆเหล่านี้ที่อยู่ในตารางนะคะจำแนกลงในข้อที่1และข้อที่2ถ้าวัตถุในตารางเป็นตัวนำไฟฟ้านะคะถ้าวัตถุในตารางเป็นตัวนำไฟฟ้าให้นักเรียนใส่ในช่องว่างในข้อที่1แต่ถ้าเป็นฉนวนไฟฟ้านะคะนักเรียนให้ใส่ในข้อที่2ดังนั้นนักเรียนอ่านดูก่อนนะคะตัวแรกอย่างตะปูอย่างเงี้ยตะปูมีความเป็นโลหะไหมลูก มีความเป็นโลหะไหมคะมีดังนั้นเขาจะเป็นตัวนำไฟฟ้าหรือเป็นฉนวนไฟฟ้าลูก
เป็น
เป็นอะไรลูก
นำครับ
เป็นตัวนำไฟฟ้าครับ
เก่งมากนะคะเป็นตัวนำไฟฟ้านะคะนักเรียนเนาะดังนั้นเนี่ยนักเรียนค่อยๆจำแนกไปนะคะทีละอย่างทีละอย่างไล่เรียงไปนะคะมันจะได้ไม่สับสนนะคะนักเรียนเพราะว่าช่องของครูเนี่ยมันจะพอดีกับจำนวนวัสดุที่อยู่บนตารางนะคะเลยเนาะหลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะไม่ต้องกดปุ่มสีฟ้านะคะลูกไม่ต้องกดปุ่มสีฟ้านักเรียนสามารถ capture หน้าจอนะคะส่งลงในอัลบั้มวิทยาศาสตร์ครูทิพย์ได้เลยนะคะจำไว้นะคะว่าไม่ต้องกดปุ่มสีฟ้านะคะลูกเนาะทำเสร็จ capture หน้าจอได้เลยอันนี้คืองานที่1นะคะเป็นงานวิชาวิทยาศาสตร์นะคะต่อไปนะคะต่อไปงานที่2เป็นงานของวิชาสุขศึกษานะคะวันนี้นะคะครูนพดลฝากมา1ข้อใหญ่กับอีก2ข้อย่อยนะคะให้นักเรียนบอกโครงสร้างของระบบหายใจ นะคะว่าในระบบหายใจเนี่ยมีอวัยวะอะไรบ้างที่ประกอบเป็นโครงสร้างในระบบหายใจอย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นปอด อย่างเช่นกระบังลม อย่างเช่นอะไรอีก กระดูกซี่โครงแบบเนี้ยเป็นต้นนะคะนักเรียนลองศึกษาค้นคว้าในหนังสือวิชาสุขศึกษานะคะ หรือถ้าไม่รู้ก็เปิด Google ได้นะคะนักเรียนเนาะแล้วก็บอกวิธีการดูแลรักษาระบบหายใจนะคะอย่างเช่นนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะสูดอากาศบริสุทธิ์ ประมาณนี้นะคะนักเรียน อันนี้เนาะให้นักเรียนไปค้นคว้าความรู้มา แล้วก็เขียนลงในสมุดได้เลยนะคะ เดี๋ยวหลังออกจากห้องแล้วคุณครูจะส่งใบงานทั้งสองอย่างนี้ลงไปให้นะคะ โอเคนะคะ
ครับ
ตอนนี้เรามาดูก่อนใครยังไม่ได้เช็คชื่อนะคะ คนที่ยังไม่ได้เช็คชื่อค่ะภาวิชาติธีรศักดิ์ธีรเทพเหมือนเดิม ตะวันพัชรวัฒน์นะคะ เข้ามาหรือยังลูกยังไม่ได้เช็คชื่อพัชรวัฒน์เช็คเรียบร้อยอัครเดชนะคะ ยังไม่ได้เช็ค พิชยธิดายตันนะคะ พิชยธิดาเครือแก้ว ชานรัตน์นภศร ชดาพรแล้วก็ขวัญข้าวนะคะ ยังไม่ได้เช็คชื่อ ถ้าเห็นชื่อของตัวเองไม่ขึ้นแถบสีฟ้านะคะ แสดงว่านักเรียนยังไม่ได้เช็คชื่อเนาะโอเคนะคะ อ่ะตอนนี้ใครมีอะไรที่จะสงสัยหรือใครมีคำถามที่อยากถามคุณครูบ้างไหมคะตอนนี้สามารถถามได้เลยมีไหมคะลูกมีไหมคะ
ไม่มี
ไม่
ไม่มีนะคะโอเคถ้าไม่มีแล้วนะคะคุณครูขอฝากด้วยนะคะว่าขอให้นักเรียนเนี่ยเนาะรักษาสิทธิ์ในการเข้าเรียนของตัวเองในทุกๆวิชาแล้วก็ขอให้นักเรียนมีความรับผิดชอบในการส่งงานทุกๆวิชาเลยนะคะเพราะว่ามันมีผลต่อการเรียนมีผลต่อเกรดเฉลี่ยและมีผลต่อการนำเกรดเฉลี่ยไปใช้ในการศึกษาต่อในระดับชั้นม.1 ของนักเรียนด้วยนะคะดังนั้นงานเนี่ยก็ไม่ยากก็ไม่ได้ยากเลยเนาะคุณครูสอนหมดแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนไปทำงานเนาะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะบ๊ายบายลูกบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย